นะคะหนูก็เลยจะมาเล่นสงกรานต์กับเพื่อนหนูนะคะ ดูค่ะแดดร้อนมาก เออ อืม ร้อนมากเลยค่ะพี่ทุกคน นะคะแล้วก็เลยมีน้ำนี่ค่ะ ที่จะเล่นน้ำได้ เลยค่ะ แดดน้ำเนี่ยเย็นมากเลยนะคะ อุ้ยแดดร้อนมากเลยอะค่ะพี่นะคะแล้วก็เลย จะมารอเพื่อนเรากันนะคะ เพื่อนเราไปเปลี่ยนเสื้อค่ะ เออ เราไปดูมะละกอกัน ต้นมะละกอของยายนะคะ นี่ค่ะ เราก็เลยจะมาดูกัน โอ้ยน้อยหน่อย ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนเรา
ทำไมไม่ทายเดียวคำว่ากูจะลง YouTube
นะ โอเค โอเค โอเคไปถ่ายกัน
ไม่ได้เรื่องเลยอะสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิคาด้วยนะครับ เมื่อกี้เพื่อนผมก็ได้เปิดคลิปแล้วแต่แม่งไม่พูดชื่อ ไม่พูดชื่อช่องผมเลย แล้วแม่งก็เปิดนี่คือแบบ เปิดไม่ได้แบบเอาแนวนอนด้วยนะ วันนี้นะผมเราจะมาเล่นสงกรานต์ก่อนคนอื่นเองโอ้โหน้องเต้นแบบใต้ตีแบบใต้ตีแบบใต้ตี ดีใจจริงไหมเนี่ยทุกคนครับผมวันนี้คือผมถ่ายคลิปเนี่ยเออมันคือวันที่สามสิบนะผมวันที่สามสิบยังไม่ถึงเมษาแล้วผมยังไม่ถึงนะ อันนี้มันใกล้จะถึงเมษา แล้ววันนี้วันที่สามสิบอยู่ ยังไม่ถึงเดือนสี่เดือนสามตอนนี้ผมถ่ายคลิปเดือนสามนะผมก็คือ วันที่สามสิบใช่ครับผม ผมเล่นสงกรานต์ของก่อนคุณแล้วนะผมไม่เล่นผมจะได้เล่นกับ สาวๆเปล่าอยากเล่นไหนโยเจโยเจโยไว้ผมไปดูกัน
ดูดื่มน้ำไม่เคยดีเลย
มามา แล้วไหนจะพูดได้ที่ไหนนะใครก็ช่วยได้ มาดิ เฮ้ยโย่เจ๊เจ้าเลยนะ
น่าจะเด็กก็
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว
เหนื่อยมากนะคะ นะคะ
เพราะตอนนี้ผมสองคนเล่นน้ำก่อนเกินแล้วหมู่บ้านเรานะผมไม่ค่อยมีน้ำแล้วเราก็เล่นน้ำของคนอื่น ไม่รู้จะโดนดุหรือเปล่านะครับ
เหนื่อยมากเลย
น้องช่วยน้องช่วยนะ
เออ
พูดถึงมีน้องใครเบ็ดแบบนี้ไม่เก๋กันไปแหละ
เป็นแบบนี้นะ มันเองก็
เรามาคุยคุยในน้ำสินะ
ขอขอบ้า ขอบ้า เป็นแบบเป็นแบบเป็นแบบมีเบคนะเนี่ยเป็นแบบมีคนนั้นมันเองก็ขอบ้าเป็นแบบมีเบคนะบ้านเองกันนะน้องกี้กี่เช่นนะ
ไม่เสียพวกเอ็มนอเสีย นั่นน่ะเป็นหมอไม่อ่ะ
อะไรไม่กันโซ่ด้วยนะ
ไอ้สาวพวกนี้เป็นแค่แบบกูเป็นนี่กูเนี่ยก็มานะไอ้เป็นกูเป็นนี่เบี้ยนะเนี่ยแม่เก๋เป็นพวกนี้เป็นกูไม่รู้กูรู้แต่ไม่เก๋กับท้องนะ
เออ อืมอืมนั่นนะเป็นกูไปจับไม่กันขอบ้าเออ
นะ นะ
เออว่าดูเดี๋ยว
โอ้ยเลยยาอยู่นะช่วยอยู่เลยเนาะเราเนาะ
เออ ขอผ้ แล้วก็เบียร์ สองเก้าสี่
เรียกหมอให้ผมเลยบ้าที่โดนหัวผมเลย โอเคครับผมทุกคนทุกคน ก็ ผมแล้วผมจะได้ลงคลิปนี้เมื่อไหร่นะผมก็ขอก็ขอให้ทุกคนก่อนแล้วกันนะผมแล้วก็เออมันมีเรื่องอยู่เรื่องนึง แผ่นดินไหวใช่ไหมครับแผ่นดินไหวเนี่ยหมู่บ้านแผ่นดินก็ไหวนะคือตอนตอนแรกเอ้ยทำไมไม่ค่อยดีเลยวะผมถือดีกว่า ตอนแรกนะผมแผ่นดินไหวเนี่ยพวกผมตกใจกันมากผมคิดว่าลมพัดมาตอนที่มันมาแบบยังเล็กๆอยู่อะตอนที่มันยังมาแบบเบาๆอยู่อะแล้วอยู่ๆมันก็สั่นขึ้นผม ผมแบบเชี่ยผมจะตุยบอกว่า <laughs> ผมแค่ผมจะตุยแล้วนะผมคิดไว้ ผมคิดว่าผมน่าจะตุยก่อนคนอื่นแล้วนะผมที่ไหนได้นะผมทั่วประเทศเลยนะผมก็ขอให้ทุกคนนะผมผมก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะผมแล้วก็เล่นน้ำสงกรานต์นะผมผมแล้วผมจะได้ลงคลิปนี้เมื่อไหร่นะ ก็ขอไว้ก่อนผมขอให้ทุกคนเล่นน้ำสงกรานต์อย่างมีความสุขนะผมขอให้ทุกคน ปลอดภัยเดินทางปลอดภัยนะผมสงกรานต์ปีนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเล่นให้เต็มที่นะผมเล่นให้เต็มที่เลยนะผมทุกคนเพราะนานๆจะมีทีนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูแบบเขาเรียกว่าอะไรกล้องบิวตี้ดีกว่านะผมไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป ฮ่าไปดูกันเลยจ้า นะครับทุกคนปัญหาตามมาแล้วนะก็คือน้ำไม่ไหลแล้ว น้ำไม่ไหลแล้วปัญหาของคนในหมู่บ้านผมคืออะไรนะครับทุกคนจะไม่ได้อาบน้ำไว้ถ้าสมมติถ้าน้ำไม่ไหลแต่ว่าน้ำน่าจะไหลอยู่ด้านล่างนู่นนะผมนู่นน่ะ ด้านล่างนู่นนะ หมู่บ้านผม มันมีด้านล่างนู่นอีกเพราะว่าเราอยู่บนดอยบนเขาเราก็ต้องแบบ บ้านก็จะอยู่คนละแบบคนละมุมแล้วก็อยู่ทั้งอยู่ทั้งแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ บ้านผมมาอยู่ด้านบนบ้านเพื่อนผมมาอยู่ด้านล่างนะผม โอเคปัญหามาอยู่ตรงที่ว่า น้ำหมดครับทุกคน <laughs> น้ำไม่ไหลจริง น้ำไม่ไหลจริงนะทุกคนดู น้ำไม่ <laughs> เล่นน้ำจนหมดอ่ะเออถ้าอันนี้คือจริงๆนะทุกคนถ้าหมู่บ้านไม่ได้เล่นแล้วนะผม ผมคันมากเลย ถ้าหมู่บ้านไม่ได้อาบน้ำเพราะเราสองคนนะครับแต่ว่ารออีกแป๊บนึงเดี๋ยวเราก็จะไม่เล่นน้ำแล้วนะผมก็ อีกแป๊บนึงเนี่ยน้ำก็น่าจะไหลอยู่ด้านล่างนี่น้ำไหลตลอดนะครับถึงพวกผมจะไม่เล่นน้ำนะสุดท้ายน้ำก็ไม่ไหลอยู่ดีนะทุกคน เฮ้ยมาพูดด้วยดิมาพูดด้วยดิ
ใช่ค่ะทุกคน
ใช่ถึงเราถึงเราจะไม่เล่นนะผมน้ำก็จะ
ดูดิ
ไม่ไหลอยู่ดีโอเคผมทุกคนก็
ใช่ค่ะ
โอเคอยากอยากให้ทุกคนติดตามเราทางช่องไหนบ้าง
ใช่ค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่องนี้ด้วยนะคะ
ใช่ไหม ทุกคนนะผมสำหรับใครนะผมที่ อยากเอ่ออยากดู TikTok ของพวกเรานะครับผมนี่เลยนะผมตัวคนนี้นะผมแนะนำให้คนนี้ก่อนเลยนะผมคนนี้นะผม TikTok ชื่ออะไรนะ
ชื่อว่า
<laughs> ชื่ออะไรล่ะก็บอกเขาไปดีให้ทุกคนไปติดตาม
พี่ชื่อน้องโอค่ะ
อ่า TikTok ชื่ออะไร
ที่ต่อชื่อน้องโอขี้อายค่ะ
TikTok ชื่อน้องโอคีไอนะผมส่วนของผมนะครับผม มาโดนมือถือไอ้เชี่ยมาโดนมือถือ แล้วผมก็ขอผมผมเก็บเป็นความรักแล้วก็เดี๋ยวผมจะค่อยๆบอกทุกคนเนาะผมเล่น ไอ จี ผมเล่น TikTok ผมเล่นผมเล่นทุกอย่างนะทุกคนแต่ว่าผมอาจจะไม่ค่อยได้เปิดเผยเท่าไหร่โอเคผมก็บ๊ายบายมามาเรามาบ๊ายบายคลิปนี้ก่อน
ทุกคน เราไปเติมน้ำกันนะคะ
ก็ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเราเดี๋ยวในอวยพรให้ทุกคนที่ขอให้ทุกคนเล่นน้ำแบบมีความสุขสงกรานต์อะไรอย่างนี้
ขอให้ทุกคน ในน้ำสงกรานต์ครั้งนี้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง
อ่ะแล้วก็แบบเป็นห่วงคนที่แผ่นดินไหวบอกเข้าไปให้กำลังใจคนที่แบบให้กำลังใจ
ใช่ ขอให้แผ่นดินไหวครั้งนี้ ขอให้ทุกคนปลอดภัยใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ
ครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับก็คือมาสะเทือนมาถึงตรงนี้เลย เอ้ย
Ya dibuat dengan asal mah.
เออแมวเดินผ่านนะทุกคนคนได้คนได้
เนอะเออ เออ
แมวเดินผ่านนะทุกคนแล้วตอนนี้ผม
เออ แผ่นดินไหวนะคะ แผ่นดินไหว
ผู้เล่นอันนี้ผู้เล่นนะทุกคนให้อย่าตลกดิ ไม่ตลกไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนด่าจริงด้วยเดี๋ยวด่าจริง
เออโทษทีโทษทีค่ะ
ไม่ตลกนะผมทุกคนโอเคผมก็ขอให้ทุกคนนะผม มีความสุขมากๆนะผมแล้วเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่ค่ะ
subscribe กดกระดิ่งช่องวิคาด้วยนะผม
ใช่ค่ะ
ช่องเล็กๆน้อยๆของเด็กกระปกสองคนไม่ใช่สองคนดิของผมคนเดียวอะเพราะบางเขาทำคลิปคนเดียวอะไอ้เหี้ยนี่มันไม่ค่อยอยู่กับผมอะ ไม่เป็นไรครับผม
นี่นะคะทุกคนเมื่อ แผ่นดินไหวครั้งนี้ฉันอยู่อย่างนี้นะคะนี่แบบนี้แบบนี้ค่ะกระโดดใจเลยค่ะ
แม่งแม่งทุกคนน่าไปจะบอกกันทุกคนว่าพวกเราทุกคนนะผมกระโดดออกจากบ้านเหมือนกันนะเพราะว่าบ้านเราเป็นบ้านไม้หรือบ้านอะไรจริงๆผมไม่ได้อยากจะกระโดดนะเพราะว่าผมเห็นแบบทุกคนเพื่อนๆหรือว่าพี่น้องทุกๆคนออกจากบ้านผมก็เลยแบบอืมกระโดดตามผมก็นึกว่าผมก็นึกว่าลมมาแรงอ่ะ แล้วคนบางคนที่อยู่ในหมู่บ้านเขาคิดว่าเอ่อควายไหมควายควายที่มัน
ควายเออ ควายมาชมบ้างค่ะ
ควาย โอเคทุกคนเจอกันที่ใหม่สวัสดีครับมีคนมาเฮียคือ